สวัสดีค่ะ ฟ้า Zhane ค่ะ วันนี้นะคะฟ้าจะมานั่งอธิบายในเรื่องของริ้วรอยต่างๆ บนผิวรถนะคะ ก็จะมีรอยแต่ละรอยเนี่ยก็มีการดูแลกันว่าต้องทำแบบไหนถึงจะหายยากง่ายยังไง เดี๋ยวฟ้าจะมานั่งอธิบายนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยเข้าใจว่ารอยเนี้ยออกง่ายแต่จริง ๆ แล้วมันยากหรือรอยเนี้ยออกยากจริง ๆ แล้วมันง่ายนะคะ เรามาชมคลิปนี้กันค่ะ รอยนี้นะคะก็จะเป็นรอยขนแมว เกิดจากผ้าเช็ดนี่แหละค่ะ ขัดออกถ้าเคลือบสีแล้วก็คือมันกลบรอยหายนะคะ ก็จะเป็นรอยที่เคลียร์ง่ายที่สุดค่ะ รอยนี้เนี่ยจะคล้ายรอยแรกแต่ลึกกว่า แล้วก็เส้นเนี่ยจะเห็นชัดๆว่าเป็นเส้นเหมือนเป็นใยแมงมุมเราเรียกรอย swirl นะคะ ซึ่งรอยนี้เนี่ยก็จะเกิดจากเช่นเราไปล้างบางร้านแล้วเกิดผ้าที่แข็งอะค่ะแล้วเขาเช็ด รอยนี้ก็จะเป็นรอยลึกที่เห็นชัด รอยนี้ขัดออกเช่นกันค่ะ แต่ต้องเข้ากระบวนการขัดเต็มรูปแบบนะคะ รอยนี้นะคะ ทุกคนรู้รอยคราบน้ำนะคะ แต่รอยคราบน้ำเนี่ยมีซอยย่อยลงไปอีกนะ คราบน้ำจากบางที่ใช้น้ำบาดาล น้ำประปาก็ใช่เนาะเพราะคือบางคนเนี่ยก็คือจอดฝนตกตากแดดแห้งก็ใช่คราบน้ำจะมี detail ซอยย่อยกันเยอะหน่อยนะคะ แล้วบางที่เนี่ยรูปนี้จะเป็นรูปที่เกิดจากรถจริง เมื่อวานรถเข้ามาบังเอิญเป็นหลังสงกรานต์เขาก็จะโดนน้ำจากดินสอพอง แต่ว่าไม่ได้เอาดินสอพองมาป้ายนะ ขันน้ำที่ใส่ดินสอพอง แล้วสาดนะคะ มันก็เลยเป็นคราบแบบนี้ ซึ่งขจัดยากมากๆ จริง ๆ คราบน้ำเนี่ย ใช้น้ำยาอย่างเดียวอะออกไม่หมด ออกไหมออก แต่ออกไม่หมด ต้องเข้าขั้นขัดเช่นกันนะคะ บางคนเนี่ยจะเข้าใจว่า อ๋อ ใช้น้ำยารีมูฟคราบน้ำ น้ำยาลบคราบน้ำแล้วออกไม่หมดนะคะ บางรอยเนี่ยมันลึกเกิน หมายถึงว่ามันเริ่มกินเนื้อสี ต้องเข้ากระบวนการขัดค่ะถึงจะออก ถึงจะเคลียร์ได้นะคะ รอยนี้คือคราบแมลง รอยแมลงทุกคนคิดว่าโอ้ยล้างแป๊บเดียวออก จริง ๆ แล้วอ่ะใช่ถ้าเราโดนเมื่อคืนแล้ววันนี้มาล้าง แต่ว่าถ้าเกิดว่า โดนแมลงวิ่งเมื่อคืนเนาะแล้วปล่อยแห้งจนมัน เขาจะมีเลือดแมลงแล้วก็ไขมันแมลง มันจะไปโดนสีรถ แล้วมันก็จะลงชั้นสี รอยพวกนี้ปวดหัวมากในการทำงานนะคะ สลายคราบแมลงก็เอาไม่อยู่นะ บางรอยเนี่ยไม่ออก แล้วก็ยังติดแห้งแข็งอยู่แบบนั้น บางร้านที่เขาใช้พนักงานบางคนเขาไม่ทราบเขาก็จะใช้เล็บขูด แล้วก็จะเป็นรอย เพราะต้องการเอาเขาออกนะคะ รอยพวกนี้ปวดหัวของทางร้านมากๆเลย เพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าเนี่ย โดนก็รีบล้างออกน้ำเปล่าล้างก็ยังดีนะคะ โอ้ รอยขี้นก ทุกคนรู้อยู่แล้วรอยขี้นกหนัก ฟ้าจะบอกว่าไม่ต่างกับคราบแมลงเลยนะคะ แต่ว่ามันเร็วกว่า แมลงเนี่ยอาจจะใช้เวลา 1 วัน 2 วันลงสี ขี้นกเนี่ยหลักชั่วโมงลงสีแล้ว ถ้าไม่มีสิ่งใดปกป้อง ไม่มีฟิล์ม ไม่มีเซรามิก ลงสีแน่นอนแค่ 2 ชั่วโมงจอดตากแดด แล้วไม่เอาออกเลยเดี๋ยวจะไปให้ล้างร้านให้ แล้วเป็นยังไง มันกินสีค่ะจนสีแตกเลย อันนี้ไม่ออกทำสีอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ รอยนี้นะคะ ก็คือรอยสะเก็ดหิน แต่รูปนี้เนี่ยฟ้าจะบอกว่ารถคันนี้เป็นรถป้ายแดงนะคะ รอยสะเก็ดหินที่โดนเนี่ยเขาโดนอยู่ที่กันชนซึ่งมันเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ รอยนี้ไม่ออกแน่นอน เพราะว่ามันสีหายเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้แค่ทำสีใหม่เท่านั้นค่ะ โอ้ รอยนี้นะคะ ก็เป็นรอยที่เกิดจากสะเก็ดหินเช่นกัน แต่คันนี้เนี่ยเป็นรถที่ผ่านการเคลมสีอู่ประกันมาเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่ามันสีมันหายไปแต่มันยังมีชั้นสีขาวข้างล่างลงไปอีก ทำอะไรไม่ได้เช่นกันนะคะ ได้แค่ทำสีใหม่ รอเคลมสีใหม่เท่านั้นค่ะ ไม่สามารถขัดได้เลย รอยนี้เป็นรอยเฉี่ยวชน ซึ่งสีหายไปหนึ่งเลยนะคะ เขา สีหายไปจนเห็นพลาสติกสีดำสองเลยนะคะ เป็นรอยที่อยู่บนสันเหลี่ยมคม เพราะฉะนั้นรอยนี้ ทำอะไรไม่ได้นะคะทำสีได้อย่างเดียว เพราะ 1 อยู่บนสันขัดไม่ได้อยู่แล้ว แล้วก็2นะคะ สีหายไปแล้วก็ขัดไม่ได้เช่นกันทำสีอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ รอยนี้นะคะ เป็นรอย ลูกค้าโดนเหรียญขูดมา เหรียญขูดมาแบบโดนรถโดนแกล้งมาไปจอดแล้วก็เพื่อนแกล้ง รอยนี้ไม่หาย รอยนี้ก็ทำสีเช่นกัน เพราะว่ามันลึก ลึกแค่ไหนลูบแล้วสะดุดอะลูบแล้วสะดุดมือเลย เพราะว่าสีดำมันได้หายไปเรียบร้อยแล้ว มันเป็นสีขาว รอยนี้ก็รอทำสีค่ะ แต่ก็จะมีรอยเส้นสีขาวอย่างนี้เหมือนกัน บางคนอ้าวทำไมขัดหาย เส้นสีขาวอย่างนี้เหมือนกัน ลูกค้าไปขับเบียด barrier ซึ่งเราลูบอะ มันยังลื่น ไม่สะดุดมือ พวกนี้เราขัดออก ขัดแล้วหาย อันนี้ก็กลายเป็นว่าต้องให้ช่างประเมินหน้างานกันอีกทีนึงค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ รอยทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ย มันก็จะมีวิธีการปกป้องตั้งแต่เริ่มกันนะ ปกป้องแต่เริ่ม อันแรกเลยที่ทุกคนทำได้แล้วก็ราคาย่อมเยาก็คือการล้างเคลือบสี การเคลือบสีเนี่ยปกป้องได้สั้น แต่ว่าปกป้องได้แค่แบบบางริ้วรอยนะคะ รอยสะเก็ดหินไม่ออก รอยแบบรอยขีดข่วนไม่ได้ อันนี้คือการเขาเรียกว่าปกป้องแค่สีมันฉ่ำขึ้นนะคะ อันนี้ก็เรียกว่าเคลือบสีนะคะ แบบที่2นะคะก็คือเคลือบเซรามิก เคลือบเซรามิกก็คือจะดีขึ้น ปกป้องได้ในเรื่องของคราบน้ำได้ประมาณหนึ่งไม่ได้แบบว่าโอ้กันคราบน้ำได้ 100% นะเซรามิก แล้วก็ป้องกันในเรื่องของขี้นก ยางไม้นะคะคราบแมลง เพราะว่าเซรามิกเขาลื่นเขาปกป้องชั้นสีได้ดี แต่เซรามิกไม่ได้กันสะเก็ดหินนะคะ แล้วก็ไม่ได้กันรอยขีดข่วน ก็ยังเกิดรอยอยู่บนเซรามิกได้สะเก็ดหินก็คือมันหายไปทั้งสีทั้งเซรามิกแน่นอน แบบที่ 3 ที่ลูกค้าสนใจก็คือ wrap สี wrap สีเนี่ยก็คือได้ทั้งความสวยงาม แล้วก็ได้ปกป้องด้วย เพราะมันไม่โดนสีจริง มันไปโดนตัวสติกเกอร์ wrap ก่อนนะคะ และอย่างสุดท้ายที่ลูกค้านิยมที่สุดตอนนี้ ก็คือการ wrap ฟิล์มใสนะคะ กันสะเก็ดหิน ซึ่งตรงตามตัวกันสะเก็ดหินได้ ได้ความสวยงาม ส่วนใหญ่จะนิยมทำในรถใหม่ เพราะว่าอยากให้คงสภาพสีเดิม เวลาขายเขาก็ได้ราคาด้วยค่ะ แล้วก็รถไม่เป็นตำหนิเลย รอยขีดข่วนก็คือหายหมด คราวนี้กันสะเก็ดหินเองเนี่ยก็จะมีบางคนก็แบบเอ้ยผมประหยัดงบ ก็เลือกเฉพาะชิ้นได้ แนวสะเก็ดหินได้ แนวสะเก็ดหินก็คือด้านหน้านิดหน่อยนะคะ แล้วก็ทั้งคันก็ได้ บางคนกลัวมอเตอร์ไซค์เฉี่ยวชนด้านข้าง แล้วก็ไปเลยทั้งคันนะคะ ซึ่งก็จะมีตัวเลือกให้ประมาณนี้ ซึ่ง 4 ตัวเลือกนี้จะเป็นทางที่ง่ายที่สุด แล้วก็ฟิล์มเนี่ยราคาก็จะ ขึ้นมามากกว่าเซรามิก แต่ปกป้องได้ดีกว่าเซรามิก แล้วก็สวยมากกว่าเซรามิกนะคะ ถ้าแบบเอ้ยดูแล้วแบบเป็นคลิปที่เราสามารถที่จะมาทำคลิปตอบลูกค้าได้ เป็นคำถามที่ถามแล้วตอบได้ ฟ้าจะมาทำคลิปแบบนี้ให้อีกนะคะ คลิปนี้ฟ้าขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ